เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เราไปเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แม่ปูครัวบ้านซัดพาเข้าครัวค่ะ เรามาทำแกงส้มกันค่ะ วันนี้แม่ปูจะพาทำแกงส้มปลาหมึกยัดไส้นะคะ ล้างทำความสะอาดยัดไส้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ก็ไม่ได้ทำให้ดูนะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ตอนที่ยัดไส้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ก็เป็นไก่สับนะคะ แม่ปูใช้ไก่สับนะคะ ถ้าใครทานหมูก็ใช้หมูได้เลยนะคะ แม่ปูก็ไม่ทานหมูนะคะ ก็ สับไข่นะคะ เนื้อไก่สับยัดไส้ลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ วันนี้แม่ปูจะแกงส้มใส่มะระค่ะเพื่อนๆ มะระก็ทำชิ้นแบบพอดีคำของแต่ละคนนะคะ ทุกคน ทำชิ้นตามใจชอบนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะ เครื่องแกงส้มค่ะ หรือว่าพริกแกงส้มนะคะ ใส่กะปิเรียบร้อยแล้วนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจชอบนะคะ ทุกคน วันนี้แม่ปูจะแกงส้มใส่มะนาวค่ะทุกคน ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันค่ะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ ต้มน้ำแกงก่อนค่ะ ต้มน้ำก่อนนะ เราก็กะปริมาณน้ำนะคะ เราทำเยอะมากแค่ไหนนะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ พริกแกงละลายแล้วเราก็ใส่วัตถุดิบลงไปแล้วค่ะเพื่อนๆ แม่ปูก็จะใส่ปลาหมึกลงไปเลยนะคะ มะระลงไปเลยค่ะ พอน้ำเดือดเราก็ปรุงเครื่องได้เลยค่ะ ไส้ทะลักกับเพื่อนๆ ท้องแตกนะคะ แม่ปูกรีดท้องแรงไปนิดนึงก็ไส้ทะลักนะคะ ช้อนคนออกนิดหน่อยนะคะทุกคน ฟองมันเยอะ แม่ปูก็จะเติมเกลือนะคะ เติมเกลือแล้วเดี๋ยวเรา รอชิมก่อนนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสตามใจชอบนะคะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน จะไม่หวานมากนะคะทุกคน แต่แม่ปูจะใส่น้ำตาลด้วยนะคะนิดนึงนะคะ แต่ว่าจะเน้นเผ็ดเปรี้ยวนะคะ แกงส้มของแม่ปูนะ จะใส่น้ำตาลตัดนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นบรรดาพวกแกงต่างๆนะคะ สำหรับแม่ปูนะคะ แม่ปูจะไม่ใส่น้ำปลานะคะทุกคน ขาดเค็มเราก็เติมเกลืออย่างเดียวนะ จะไม่ใส่น้ำปลาเด็ดขาดค่ะ ไม่ว่าเมนูอะไรนะคะ สำหรับพวกแกงนะคะ แกงเป็ด แกงจืด แกงไตปลาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ จะไม่ใส่น้ำปลาเด็ดขาดค่ะ แต่ละบ้านก็ทำไม่เหมือนกันนะคะทุกคน เอาตามที่เราชอบได้เลยนะคะ แม่ปูก็จะชิมก่อนนะคะทุกคน ชิมรสได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เกลือได้แล้ว แม่ปูก็จะ ไม่มีอะไรมากนะคะ แม่ปูก็จะปรุงรสด้วยมะนาวค่ะ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ น้ำมะนาวสดนะคะ แม่ปูบีบไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ คั้นไว้เรียบร้อยแล้ว บีบนะคะ คนใต้ใช้คำว่าบีบนะ น้ำตาล1ช้อนค่ะ แล้วก็ชิมอีกรอบนะคะทุกคน ความเปรี้ยวได้แล้วค่ะ แม่ปูก็จะชิมอีกรอบนะคะทุกคน แม่ปูก็เติมน้ำตาลอีกนิดนึงนะคะ ตามด้วยผงชูรสค่ะนิดนึงนะคะผงชูรสนิดนึง ปรุงรสตามใจชอบไปเลยค่ะ แม่ปูก็จะออกเผ็ดเปรี้ยวนะคะทุกคน จะมีหวานปลาแรมติดลิ้นนิดนึงนะคะ เรามาเอาไม้ออกกันได้เลยค่ะ ใช้เหล็กคีบเอาออกได้เลยค่ะเอาออกง่ายๆค่ะ เอาไม้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็จะได้ตัวแบบนี้เลยค่ะ แม่ปูก็จะชิมรสอีกรอบนะคะ อู้ยังมีอีกอ่ะมาอีกยังมีอีกตัวหนึ่ง ทุกคน เป๊ะแล้วค่ะ ได้รสตามใจชอบแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ เราไปเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน แกงส้มปลาหมึกยัดไส้นะคะ ขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ